เจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะเจ้าไดร์เก้าหัวที่ขายอยู่ใน Instagram ของเราเองนะคะแล้วก็ที่เราจะรีวิวตอนนี้นะคะในโซเชียลนั่นเองนะคะก็จะมาทำความรู้จักกันว่าหน้าตากล่องเป็นแบบไหนแล้วก็เนี่ยถ้าสังเกตดีเวลาเข้าร้านทำผมชั้นนำทั่วไปนะคะเขาจะไม่ใช้โลม้วนผมและเครื่องหนีบผมตรงจากเครื่องไฟฟ้านะคะเพราะว่ามันจะทำให้ความร้อนเนี่ยเข้าสู่ผมได้อย่างรวดเร็วทำให้ผมแห้งเสียอย่างง่ายมากๆเลยเขาจะนิยมใช้ไดร์นะคะที่เห็นกันทำให้ผมเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ดูสวยถูกใจกับน้องคุณลูกค้าแน่นอนเลยเออและที่สำคัญนะคะร้านทำผมเราทำไม่ไม่ได้ในบางทรงมันดูยากเลยไดร์อันนึงแล้วก็แบบแปรงไว้อันนึงสองมืออย่างเงี้ยเราทำไม่ได้แน่นอนแต่อันนี้เรามีตัวช่วยให้แล้วกับเจ้าไดร์เก้าหัวนี้นะคะแล้วก็ส่วนเอ่อพูดในเรื่องของระยะเวลาการทำเนี่ยง่ายมากทำที่บ้านได้แล้วทำไมขายไดร์เก้าหัวไม่มีแบบหัวอื่นหรอที่ลูกค้าถามมานะคะหัวอื่นก็มีนะคะแต่ว่ามันจะมีแบบเจ็ดหัวแล้วก็หกหัวกำลังจะถ้าลูกค้าต้องการเนี่ยพยายามจะหามาให้อยู่ก็รอนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้ของแค่เก้าหัวเองแต่ที่บอกว่าให้ซื้อเก้าหัวเพราะอะไรมาราคาไม่ต่างกันมากแล้วก็คุ้มกว่าได้ถึงเก้าหัวเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาทำความรู้จักกันดีกว่า
ว่าเจ้าไดร์เก้าหัวหน้าตาของกล่องเป็นยังไงคะ หน้าตาของกล่องเป็นแบบนี้นะคะใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ
แล้วก็ส่วนข้างๆกล่องนะคะสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วสามารถดูได้ข้างๆกล่องจะมีหัวแต่ละหัวบอกอยู่ว่าแต่ละหัวเนี่ยใช้ทำอะไรบ้างแล้วก็มีประโยชน์ตรงไหนแล้วก็พิเศษบ้างนะคะตอนแรกของเราของนี่เลยนะคะ
ตัวแม่ของเรานะคะก็คือไดร์นั่นเองนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สายสามารถหมุนได้หกร้อย สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็ ตรงนี้ จะเห็นหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงสีนี้นะคะสี่จุดตรงนี้ที่มันเป็นเหมือนกากบาทตรงนี้นะคะมันจะช่วยในเรื่องของเวลาที่ปล่อยความร้อนออกมาไม่ทำให้ผมแห้งเสียนะคะ
นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะเจ้านี่นะคะสามารถปรับได้ถึง
สองระดับนะคะระดับหนึ่งแล้วก็ระดับสองนะคะเดี๋ยวเราลองปรับให้ดูจะ
มีไฟขึ้นเวลาเราปรับนะคะ ระดับที่หนึ่งนะคะ ระดับที่สอง ความแรงมีสองระดับต่อมา
ข้างบนก็จะมีนี่เลยทุกคนอาจจะถามว่ามันคืออะไร
เพราะว่าอ่ะตอนนี้ที่เราซื้อไปตอนแรกจะอยู่ธรรมดาก็คือ
ว่าไม่แรงมากแต่ถ้าอยากให้มันร้อนจัดๆเลยนะคะก็กดแล้วก็เลื่อนขึ้นไปก็จะไปสู่ร้อนจัดนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากปล่อยลมเย็นออก
มาก็แค่กดตรงปุ่มนี้นะคะปุ่มที่เรา
เลื่อนขึ้นไปกดทิ้งไว้นะคะมันก็จะเป็นลมร้อนออกมา
เออได้ทั้งลมร้อนลมเย็นแถมยังปรับได้สองระดับนะคะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ผมไม่เสียแน่นอนเพราะเรามีแผนการผมเสียให้ด้วยสายหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะก็คือตัวแม่เองนะคะต่อมามาดูลูกของเขากันนะคะลูกของเขานะคะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นหวีเหมือนหวีธรรมดาถูกไหมใช่ค่ะมันจะช่วยหวีผมเราให้ดูแห้งได้และก็ที่สำคัญค่ะใครที่แบบซื้อไปแล้วไม่รู้หวีตัวนี้สามารถจะยกโคนผมของคุณให้ดูแบบมีวอลลุ่มและพองขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะปก
ติถ้าเราใช้ธรรมดาผมจะตรงธรรมดาแบบนี้แต่ถ้าเราใช้หวีตัวนี้ค่ะมันจะดูยกขึ้นมาประมาณนี้ให้ผมดูพองๆนะคะปึ๊บยกขึ้นมาอ่ะลงไปหัวเอาหัว
เป็น ปากอ้าแบบนี้นะคะก็คือโลม้วนผมนะคะต้องบอกไปแล้วว่าเมื่อกี้นี้ว่าเป็นโลม้วนผมแบบใด
ก็ต้องออกมาดูเป็นลอนแบบเป็นโลที่สวยๆใช่ไหมคะที่สำคัญนะคะผมดูเป็นธรรมชาติไม่ดูแข็งเกินไปด้วยตัวนี้นะคะนี่แล้วเราก็มีนี่เหมือนกัน
เหมือนปากอ้าๆตรงนี้ก็คือตัวหนีบตรงนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้หนีบตรงได้ออกมาเป็นธรรมชาตินะคะ
ไม่ดูเหมือนเป็นเครื่องหนีบตรงธรรมดาที่ออกมาตรงแบบเลยนะอันนี้จะออกมาธรรมชาตินอกจากนี้ ตัวนี้
บอกว่ามีเก้าหัว ตัวนี้แถมให้อยู่แล้ว ก็เป็นหัวที่สิบ พูดง่ายๆว่าหนึ่งกล่องมีสิบหัว ตัวนี้เป็นตัวไดธรรมดา ฟึบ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 
นี่ มันจะก่อนสองเซตนี้แยกกันไว้นะคะหน้าตา
เป็นแบบนี้ เขาสามารถที่จะเปิดและก็ปิดได้นะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผมเนี่ยเราเนี่ยดูตรงขึ้นนะคะ
พูดง่ายว่าสำหรับใครที่อยากได้แบบตรงแบบธรรมชาติมากๆก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ก่อน
ครั้งเวลาทำผมนะคะ เพื่อว่าปล่อยลมออกมาให้มันผมมันดูตรงก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนต่างๆนะคะ
หรือว่าสำหรับใครที่อยาก
ให้ผมที่ทำลอนเนี่ยแน่นก็ใช้เจ้านี้ก็ได้ เพราะว่ามันจะมีซี่ธรรมดาแบบนี้ใช่ไหม ห่างๆกับซี่ถี่แบบนี้อยู่ด้วยกัน ทำให้ผมดูแน่นขึ้นนะคะ อ่า ทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้ก่อนค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ
ก็เป็นตัวทำรอนเหมือนกันนะคะ ก็จะให้ออกมา
ดูเป็นธรรมชาติดูมี curve ดูเป็น volume มากขึ้นนะคะ
อันนี้ใช้บ่อยมาก
อ่ะ ตัวนี้กับตัวนี้หน้าตาเหมือนกัน เห็นไหม
ต่างกันแค่ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ
ตัวนี้นะคะก็ทำให้ผมดูมี curve เหมือนกันนะคะ ผมยาวและผมสั้นใช้ด้วยกันได้หมดสำหรับไดร์นี้นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ผมดูมี curve
แล้วก็ทำให้ผมแห้งไวนะคะ เพราะว่าซี่ถี่ของเขาเป็นมากเลยตัวนี้
สำหรับตัวนี้ curve มันจะอาจใหญ่ๆหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็น curve เล็กหน่อย ก็ต้องลองเล่นๆกันดู
เนาะเพราะว่ามันทั้งสิบหัวถ้าใครซื้อไปเอยพี่ทำให้เห็นสวยเลยนู่นนั่นก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะในการที่ทำอะไรต้องเรียนรู้ก่อนเนาะโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะจะต้องรู้ว่ายังไงแต่คร่าวๆเนาะใช้คลิปไม่ยาวเกินไปตอนนี้ก็เซ็ตผมมันมาแล้วนะคะแล้วก็
ตอนนี้ก็ใกล้เริ่มแห้งแล้ว ก็ใช้ไดร์
ที่บอกเมื่อกี้ที่เป็นปากเป่าลงแบบนี้นะคะเป่าก่อนก่อนที่จะใช้นะคะขอแนะนำการ
ใส่ก่อนนะคะ เขาจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ
เราก็จะเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะให้หันเข้าหากันนะคะ แล้วก็กดลงไปนะคะหมุนนะคะ
อืม เอาใหม่นะ สามเหลี่ยมตรงนี้กับสามเหลี่ยมตรงอุปกรณ์ที่จะใส่ตรงหัว ให้เราใส่ลงไปนะคะ กดปุ่มค่ะ และก็หมุนล็อกนะคะ มันก็จะไม่หลุดนะคะ
เปิด อ่ะลืมเปิดสวิตช์เปิดนี่ก็เป่าได้เลยนะคะนะคะ
มาต่อกันเป่าเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวแห้งแล้วก็อุปกรณ์ต่อมาที่จะใช้นะคะนอกจากจะมีตัวพระเอกและตัวแม่แล้วก็คือเจ้าไดเก้าหัวนี้แล้วนะคะอุปกรณ์ต่อมาก็คือกิ๊บนะคะเอาไว้แบ่งผมนั่นเองนะคะหรือว่าถ้าใครถนัดกับการไม่แบ่งผมก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครถนัดการแบ่งผมก็ต้องมีตัวนี้แล้วตัวนี้นะคะกิ๊บหนึ่งตัวนะคะที่สำคัญนะคะก่อนไดทุกครั้งนะคะให้เราใช้หวีด้วยนี่มีสามสิ่งนี้นะคะง่ายๆเองทำที่บ้านได้เลยนะคะพกพาไปไหนก็สะดวกมากๆเลยนะคะทำไมต้องมีหวีก่อนทุกครั้งที่เรา
ทำอะไรต้องหวีผมก่อนนะคะ ไม่งั้นผมก็จะเกิดอาการพันแน่นอนที่ลูกค้าบางคน
อาจจะเป็นนะคะว่าซื้อไปแล้วทำไมผมพันกับพี่นู่นนี่นั่นเพราะเราไม่ได้หวีหรือเปล่าแล้วก็มีก่อนนะคะผมจะไม่พันกัน แล้วก็มีคนถามว่ามันจะอยู่ได้นานไหมและมันทำยาก
ไหม ที่ถามว่าทำยากไหมบอกไปแล้วว่าให้ฝึกหัดเอาเองที่บ้านเวลาว่างๆนะคะ ถ้าเราไม่หัดมันก็ไม่ได้ถูกไหม
แล้วก็ส่วนสำหรับใครที่บอกว่าอยู่นานไหม
ก็แล้วแต่สภาพผมของแต่ละคนนะคะ สำหรับอลิสก็
จะอยู่ได้ทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้าทำเคยทำตอนเช้าแล้วกลับมาบ้านตอนดึกก็ยังคงเดิมนะถ้าเรา
ไม่เอามือไปสาง หรือเอาหวีไปแปรงเขาออกมานะคะ เอาวงเล็บเลย ไม่เอามือไปสางหรือเอาหวีไปแปรงออกมา ผมก็จะกลับมาตรงเหมือนเดิม มันจะไม่เป็นอย่างที่เราทำไว้ตอนแรกนะจ๊ะ
แต่อยู่ได้ทั้งวันแน่นอน confirm ใครจะใส่มือก็ใส่มือเลยนะคะแต่จะทำเพียวๆแบบนี้เลยแบ่งแล้วก็หวีผมให้เรียบร้อยนะคะการผมพันกันวันนี้นอกจากเราใช้ตัวนี้แล้วนะคะวิธีถอดค่ะเมื่อกี้วิธี
ไปแล้วก็วิธีถอดเหมือนกันกดแล้วก็หมุนออกมานะคะ แบบนี้
ใส่เลยเรียบร้อยก็เนี่ย
ตอนทำนะคะจะไม่แนะนำให้เปิดเครื่องก่อนแล้วค่อยนำผมโรลเข้าไปเพราะว่าพอตรงแกนตรงนี้มันร้อนเนี่ยมือเราอะไปโดนมันก็จะพองแนะนำให้เอาผมใส่เข้าไปในเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วค่อยเปิดเครื่องนะคะ ก็เอาใส่ไปตามถนัดของแต่ละคนเนาะ
เราใส่แบบนี้แล้วนะคะ
ก็สามารถเปิดเครื่องได้เลย
ใส่แล้วค่ะใช้การผมตรง ไม่ได้ค้างไว้
เดี๋ยวนะให้ดึงเข้าดึงออกด้วยนะ
เข้าดูแล้วนะคะเราก็
ปล่อยลมเย็นออกมาได้เลยนะคะ ทำการปล่อยลมเย็นเลยค่ะ กดลงไปก็จะเป็น
ลมเย็นไหมปล่อยลมเย็นอยู่นะ
ก็ปล่อยลมเย็นก็ดึงเข้าดึงออกเหมือนกัน
เข้าใจว่าปิดเครื่อง
ค่ะทำการเอาผมออก นี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ยกโคนขึ้นด้วยเช่นกันทำให้ตรงนี้ก็พองตรงนี้ก็เป็นรอน ทำอย่าง
นี้ทั้งหัวแต่ให้ทำให้ดูอีกข้างหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะไปทำทั้งหัวให้ดูว่าเป็นแบบไหน แล้วแต่คนเลยนะหัวเข้าหัวออกชอบแบบไหนจะลองแบบไหนก็เล่นได้หมดเลย เสร็จแล้วก็เปิดเครื่อง
ดึงเข้าดึงออกนะคะ รอไปเรื่อยๆจับตรงสีดำนี้นะ อย่าไปจับตัวเครื่องมันจะร้อน เสร็จแล้วสองของข้างก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะก็สามารถที่จะเพิ่มความแน่นให้กับลอนได้นะคะโดยการใช้เจ้าแปรงนี้ที่บอกไป
มันจะมีเป็นซี่หัวแบบห่างๆแล้วก็เป็นซี่แบบนี้นะคะก็ใส่ ทำการเหมือนเดิมเลยให้มันแน่นขึ้น อ่าเมื่อ
เราก็จะได้เหมือนข้างนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ แต่ข้างนี้ก็ยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยถูกไหมแต่ได้ออกมาแล้วนะคะเราจะมาใช้หัวนี้นะคะเปลี่ยนจากหัว นี้นะคะมาเป็นหัวนี้แทนเพื่อจะเก็บความแน่นของผมนะคะให้รวม
ในช่อเดียวกันแบบนี้ นะคะแล้วก็ดึงออกเรื่อยๆเดี๋ยวทำให้เสร็จจะมาให้ดูนะ นี่ค่ะเสร็จสองข้างเขาจะได้แบบนี้เนาะเหมือนตามนิตยสารเลหรือแบบพวกอะไรที่เป็นเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่ว่าต้องไปทำที่ร้านแต่ว่าอะไรเลยนะคะอ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะขอฝากเอาไว้ด้วยกับไดร์เกาหัวถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยจะลงให้ด้านล่างเนาะแล้วก็
สำหรับใครนะคะที่บอกว่า มันทำ
ยากเนี้ยนะคะก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าต้องพยายามหน่อยเนาะไม่งั้นก็จะไม่ได้เลยเลยเพราะว่าเราเสียเงินครั้งเดียวใช่ปะแต่คือเราทำได้ตลอดเวลาเลยนะไม่ว่าจะไปกลางคืนกลางวันหรือแบบบางวันอาจจะร้านไม่เปิดอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะแต่ถ้าเราเข้าร้านทำผมเนี่ยเราก็ต้องเสียเงินทุกรอบถูกไหมเท่ากับซื้อถึงเครื่องเนี่ยทำได้ตลอดเวลาเลยด้วยนะคะสามารถพกพาไหนก็ได้นะคะฝากไว้ด้วยทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะ
สำหรับ
ผมที่แบบนี้ที่บอกไปที่จะฉีดก็สามารถที่จะฉีดได้เลยนะคะหรือถ้าใครใส่หมูไปแล้วก่อนหน้านี้ฉีดสเปรย์ยางก็ได้แล้วแต่นะคะแต่เราจะไม่ฉีดชอบให้มันเด้งๆเป็นแบบธรรมชาติเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมันจะเป็น
ไอ้วอลลุ่มเนี้ยเออเนาะ
อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อมาที่ไลน์อลิสได้เลยนะคะ ปกติค่ะเจ้าไดร์เกาหัวอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ แต่เราไม่ขายต้อนรับปีใหม่ให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักกันเลย ขายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญค่ะ บวกฟรี อี เอ็ม เอส ด้วย เราส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีเลยทุกสินค้าใน ไอ จี สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ฝากเอาไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย